สวัสดีครับ เอฟ ซี และชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ มาตามคำขอนะครับปลดล็อก frp ของ Samsung วิธีการเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็จะติด Gmail นะภาษาเราพูดกันง่ายๆนะ เมื่อติด Gmail แล้ว ให้เรา เลือกตรงที่เป็นตัวบวก Gmail นี่ตัวบวกตรง Wi-Fi นี่ เข้าไปแล้วจะไปที่ตั้งค่าของ แป้นพิมพ์นะเอาง่ายๆเลย เข้าไปตรงตั้งค่าของแป้นพิมพ์เสร็จแล้วแตะตัวนี้ไป ไม่ยอมเข้าแตะอีกที พอเข้ามาแล้วก็นี้ก็มาดูนะ ตัวข้างล่างสุดนี้เข้าไปแล้วแถบสีน้ำเงิน เดินหน้าเข้าไปเรื่อย อันนี้ก็มาเลือกแถบสีน้ำเงินตัวบน มาถึงจุดนี้นะตัวนี้เป็นต้องเปิดนะครับถ้ามันปิดอยู่ก็เปิด เปิดเสร็จแล้วก็แตะเข้าไป แล้วมาใช้ความพยายามกดตรงนี้เพื่อจะให้มัน ขึ้นเป็นสีเทาๆแล้วไปที่หน้าแอปได้ อีกตรงนี้ใช้ความพยายามหน่อยนะ เอาจนกว่ามันจะได้นะกี่รอบกี่รอบก็ช่างบางทีมันกลับไปใหม่แล้วเราก็ต้องมา ทำใหม่อีก ทำจนกว่ามันค้างอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นมาตรงมุมด้านล่างครับเป็นตัวแอปอย่างนี้เสร็จแล้วเรากดไป นะแล้วจะมาหน้านี้ หลังจากมาหน้านี้แล้วคราวนี้ เราก็เลือกนะ ตัวทำงานรู้สึกว่าตัวนี้ผมจะพาเข้าไปที่ เอส ดี card นะครับไม่ได้ไปที่ Google โดยตรง เราหาทางเข้า เอส ดี card ก็เข้ามาหน้านี้นะครับแตะตัวข้างล่าง พอมาจุดนี้แล้วเราไม่มี อ่า เอส ดี card ในตัวเครื่องนะครับเราก็ต้องเตรียมมา ใน เอส ดี card จะมีไฟล์อยู่นะครับเป็นไฟล์ตัวที่จะเข้า Home ของ Samsung ได้ โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ที่ใช้ปลดล็อก Samsung หรือว่ารุ่นอื่นบ้างละ ผมจะใส่ไว้ประมาณสี่ไฟล์นะครับ เผื่อทำงาน ตัวหนึ่งไม่ได้ก็ทำตัวหนึ่ง โอเคใส่ เอส ดี card เข้าไปนะครับ วันนี้ จะพามาเปิด เอส ดี card แล้วก็เข้าหน้า Home ของ Samsung เลย นะครับก่อนที่จะเข้า Google มาก็ผมเอาอันแรกครับรู้สึกว่าตัวนี้แหละที่เข้าหน้า Home ก็ทำการกดติดตั้งต้องอนุญาตไปนะครับ อนุญาตการติดตั้ง เสร็จแล้วก็เปิด เอาย้อนกลับ ย้อนไม่กลับ ปัญหาเกิดจากยางติดอ่ะแกะยางก่อน โอเค ออกจากโหมดก็มีการเมื่อกี้ไปโดนโอเคนะครับย้อนกลับ ติดตั้งไปนะครับนี้ติดตั้งรันไปเสร็จเรียบร้อย แล้วพอติดตั้งไปแล้วมันจะให้เราเปิดนะครับ เราก็เปิด เปิดแล้วมันก็จะเข้ามาหน้า home ตามปกติ อันนี้ยังไม่จบนะครับยังติด Gmail อยู่นะอย่าเพิ่งทำอะไร คือวิธีการต่อไปนะ เมื่อเข้ามาหน้า home แล้วให้เราติ๊กออกไป ให้เราเลือกไปหา Google Chrome นะเพื่อจะทำงาน เมื่อมาถึงหน้าเมนูนี้เราก็ เลือกเอา Chrome นะครับ มันจะมีสองอันข้างบนเราเลือกอันไหนก็ได้ เลือกอันหนึ่ง ผมจะเลือกอันนี้ เลือกไปแล้วแล้วก็มาก็ถัดไปนะครับตรง Chrome อันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับแตะตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ เข้ามาพิมพ์หาใช้คำว่า เอฟ อาร์ พี ทู หรือเขียนเต็มๆว่า frp ทู bypass นะครับ แล้วก็มาเลือก พอเราได้แล้วตรงนี้จะเขียนว่า frp ทู bypass ปุ๊บ เราในเลือก frp ทู bypass เสร็จแล้วนะครับมาเลือกหน้าเว็บไซต์นะครับต่อไป ผมเลือกหน้าเว็บไซต์ตัวที่สองตัวนี้นะครับ พอจะหาง่ายขึ้นไปปุ๊บจะไม่ได้อยู่บนๆเลย นะพอมาปุ๊บมาเลื่อนขึ้นนิดนึง โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับ มันบาง รุ่นไม่ใช่บางรุ่น คือแต่ก่อนมันจะเขียน คำว่า setting Samsung unlock อะไรเนี่ย คราวนี้มันไม่มีนะครับ ในหน้านี้ไม่มี แล้วก็ใช้ ตัวเป็น unlock ตัวตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ใช้ตัวนี้เลย ผมจะกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เราจะมาที่หน้าให้ใส่รหัสผ่าน อันนี้อยู่ในระบบของ Google นะครับ ของ Gmail แล้วก็ ถัดไป นะครับ เพื่อจะเลือกรหัสผ่าน เราก็เลือกรหัสผ่านเป็นศูนย์ สี่ตัวนะครับ อะไรก็ได้ คือมันเป็นการไปเปลี่ยนรหัสผ่านหน้าจอ ผ่านระบบหลังบ้านของ Gmail นะครับของ Google เราเข้าไปเพื่อเปลี่ยนรหัสหน้าจอของเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ารีรี restart เครื่องคือ reboot เครื่องใหม่หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อใช้มันกลับมาที่ หน้าจอตอนที่เริ่มต้นการใช้งาน เพราะตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้สมบูรณ์นะ อ่าโอเค กด restart เครื่องไป ก็รอนะครับ มันจะกลับมาที่หน้าจอเริ่มต้นแล้วค่อยมาเริ่มกัน ในช่วงที่รอเนี่ยใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่นี่ผมทำการ speed วิดีโอนะในช่วงนี้ คือ เมื่อเราใส่รหัสหน้าจอเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ในระบบ Gmail สั่งให้เปลี่ยนละหน้าจอโทรศัพท์ มันก็จะเปลี่ยนได้ นี่ระบบนี้ก็คล้ายๆกัน รอนะครับ มาถึงหน้าแรกตามปกติ คราวนี้ เริ่มต้น การทำงานถัดไปเหมือนเดิมนะครับ ให้ต่อ Gmail อยู่แบบนั้น เพื่อจะให้มันไปติดล็อกตรงที่ Google Activate กับรหัสหน้าจอ พอไปถึงจุดนั้นเราก็จะได้ใช้รหัสที่เราตั้งไว้เมื่อตอนต้นๆนะ เพราะว่าเป็นการตั้งรหัสผ่านระบบเมลคือล็อกเครื่องใหม่ คือมันมีช่องทางหลังบ้านให้อยู่ในหน้าเว็บไซต์คือให้ทำการปลดล็อกนะครับ เครื่องนั้นออกไป รอนะครับตอนนี้รอการ activate กลับขึ้นมาแล้วมันก็จะถามหารหัสหน้าจอก่อนก่อนที่จะถึง Google นะครับมีสองอย่างแค่นั้น เครื่องทุกรุ่นนะครับของ Samsung ถ้าเราอยู่ในหน้าติด frp หรือ Gmail เมื่อเราเข้าสู่หน้า Google Chrome ได้นะเราก็จะทำงานหลายๆอย่างได้เหมือนเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะครับศูนย์จบไปเรียบร้อยมันก็จะเข้าเด้งไปที่ข้ามหน้า Google ไปเลยเห็นไหมครับข้ามได้เลย เพราะเราได้ไปยืนยันเปลี่ยนรหัสผ่านระบบของ Google ของเมลเรียบร้อยแล้วก็จะมาเปลี่ยนรหัสตัวเครื่อง คือเจาะหลังบ้านเข้าผมพูดง่ายๆคราวนี้ก็ข้ามพวกนี้ไปนะครับทำการข้ามไปเพื่อจะทำการเข้าใช้งานตามปกติคือถ้าปลดแบบนี้เมื่อเข้าใช้งานได้แล้วก็ไม่ต้องรีเซ็ตเครื่องครับใช้งานได้เลยเพราะมันเป็นการเข้าเครื่องได้โดยปกติทั่วไปนะครับโอเคครับจบคลิปแค่นี้ขอบคุณมากทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ